หลังจากพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ นะครับที่ สิบเก้าทับสองห้าหกศูนย์ ประกาศ ลงในราชกิจจานุเบกษาวันที่ แปด พฤศจิกายน สองห้าหกห้า ที่ผ่านมา ก็เกิดแรงกระเพื่อมนะครับในวงการศึกษา ทั้งผู้บริหารทั้งครูต่างก็พากันวิตกกังวลนะครับ วิตกกังวลในมิติเรื่องการบริหารงานบุคคล ซึ่งเราทราบกันดีว่า อกคสเขตพื้นที่เนี่ยโดนคสชยุบไปด้วยเหตุผลอะไรนะครับ และเมื่อ อกคสเขตพื้นที่เกิดขึ้นมาใหม่ กลับขึ้นมาใหม่เนี่ย มันจะก่อปัญหาเดิมๆไหมนะครับ ทีนี้ก็ต้องต้องให้ความยุติธรรมกับผู้ที่ ต่อสู้เพื่อให้มีการแก้ไขร่าง คำสั่งแก้ไขคำสั่งคสชนะครับ ว่าเหตุที่ต้องเอากลับมาเพราะอะไรนะครับ เหตุเพราะความดำเนินการเพราะการดำเนินการของคสชนั้นเป็นที่ทราบกันดีว่ามีมีความล่าช้าอยู่นะครับ มีความล่าช้า แล้วก็ผู้อำนวยการเขตพื้นที่หรือผู้อำนวยการสถานศึกษาในฐานะผู้บังคับบัญชาข้าราชการ ก็ไม่มีสิทธิ์มีเสียงในการที่จะ พิจารณาดำเนินการในเรื่องงานบุคคล พออกคสเขตพื้นที่กลับขึ้นมาใหม่จากพรบแก้ไขคำสั่งคสชนี้เกิดขึ้นมานะครับ ก็มีข้อกังวลนะผู้มีอำนาจเขาก็ออกแบบไว้ดีนะครับ โดยมีการ ใส่องค์ประกอบของอกคสเขตพื้นที่เข้ามาเนี่ยที่เห็นชัดๆนะครับ ก็คือจะมี นายอำเภอเพิ่มเข้ามานะครับเนี่ยมีนายอำเภอเพิ่มเข้ามา แล้วก็ มี ผู้อำนวยการเขตพื้นที่นะครับ เป็นเลขานุการ ทีนี้ ในการดำเนินการต่อไปของอกคสเขตพื้นที่จะเป็นอย่างไรนะครับ จะมีผลดีผลเสียอย่างไรนี่ คิดว่าหลายๆคนนี่ก็คงจะจินตนาการไปแล้วล่ะว่ามันจะเป็นในแง่ลบบ้างในแง่ดีบ้าง ในมิติผู้ใช้อำนาจนะครับ ในมิติผู้ใช้อำนาจก็คงจะมองว่ามันดีเพราะตัวเองมีอำนาจนะครับ แต่ในมิติของข้าราชการครูหรือว่าผู้ที่อยู่ ภายใต้บังคับใช้กฎหมายฉบับนี้ก็อาจจะมองว่าเอออาจจะเกิดการทุจริตคอร์รัปชันเกิดขึ้นอีก เราก็ต้องมาดูนะครับ เราก็มาดูต่อไปว่า มันจะซ้ำรอยเดิมไหม ซึ่งแน่นอนว่า ร่างพรบฉบับนี้อาจจะอยู่ไม่นานนะครับ พรบแก้ไขฉบับนี้อาจจะอยู่ไม่นาน เพราะถ้าเกิดพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติฉบับล่าสุดนะครับ ที่กำลังพิจารณาในสภาถ้าผ่านออกมานี่ผมเชื่อเหลือเกินว่าอาจจะมีการ ยกเลิก กฎหมายการศึกษาทุกฉบับ ล้างไพ่กันใหม่นะครับ เราก็ต้องมาดูกันอีกทีว่าพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติฉบับล่าสุดนี้จะมีหน้าตาเป็นยังไง ก็คนมารอลุ้นกันนะครับ อย่าเพิ่งจินตนาการไปในแง่ร้ายนะครับ